วันหยุดสุดสัปดาห์พาเพื่อนๆไปหาปลามาลาบสักตัว วันนี้พาเพื่อนๆบุกอำเภอแม่จันจะมันสักแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆครับราบครับตัวนี้ครับปลาเพียครับปลากระดำ
วันนี้พาเพื่อนๆเดินทางเข้าหมายตอน 5:30 น.นะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่จันนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปหมายธรรมชาตินะครับหนองน้ำหนองบัวบ้านเด่นนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ
ถึงที่หมายแล้ว มาถึงที่หมายแล้วนะครับ
ก็เดินทางจากบ้านผมมาไม่ไกลมากนะครับเดินทางประมาณ30 นาทีนะครับก็มาถึงที่หมายนะครับหนองนี้นะครับก็จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับเส้นแม่จันเชียงแสนนะครับก็มีนักตกปลาเข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวหาที่หมายกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะวันนี้นะครับได้รับสายข่าวมานะว่าปลาเพี้ยนะครับหรือว่าปลากาดำนะครับเริ่มกินนะวันนี้จะมาหาปลาลาบสักตัวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลุ้นกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆ fishing พาเพื่อนๆเข้าหมายธรรมชาติอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อ่างหนองบัวนะครับ บ้านเด่นอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ หมายนี้ก็เปิดมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ ก็ราคาค่าคันก็100 บาทนะครับ แต่เป็นหมายธรรมชาตินะ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับนะ ดูกันว่าวันนี้จะได้ทูฟี่หรือเปล่า เขาบอกว่ามีปลาใหญ่ด้วยนะ เป็น สวายกระโหกนะครับ ก็เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะวันนี้ผมเซตเป็นระยะ 5.4 นะครับ ตกไกลหน่อยนะ เพราะว่าน้ำไม่ลึกมากนะครับ น้ำอยู่ที่ประมาณเมตร 50นะ ประมาณเมตร50นะครับ โดยประมาณนะ วันนี้ผมตกแบบ2ตะขอ ไม้ตาย2ตะขอนะครับ ก็ใช้เป็นทุ่นบอลลูนวิ่งนะ มา ตอนนี้ก็ ตี 5:30แล้วนะครับ เดินทางจากบ้านมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ หมายนี้ไม่ไกลมากนะ อยู่ติดถนนเลยนะครับ เส้น แม่จันเชียงแสนนะแม่จันเชียงแสน เสร็จอุปกรณ์เรียบร้อยก็ผสมเหยื่อกันเลยนะครับ หมายธรรมชาติก็อ่อยหน่อยนะครับ ให้เกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับ1 ซองครึ่งกิโลใส่หมดเลย ถมเหยื่อหน่อย หมายนี้มีปลาหลากหลายนะครับ เป็นปลาเบญจพรรณนะครับ มีทุกชนิดปลานะ เพราะฉะนั้น ก็ขนมปังวันนี้ตก2ตะขอก็จะใช้ขนมปังด้วย หัวชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่าง1กำมือ ใช้ได้ทุกหมายนะครับบ่อเหมาหมายธรรมชาติบ่อแข่ง ใส่หมดเลย เชือกหัวเชื้ออยู่ไหน นะตัวนี้เป็นหัวเชื้อตัวใหม่นะครับเป็นกุ้งนะครับนะ กุ้งแอตแลนติกนะ ตัวนี้ใช้กับ หมายธรรมชาติน่าจะดีนะครับเพราะว่าหมายธรรมชาติส่วนใหญ่ก็ ปลาจะกินพวกแพลงก์ตอนนะครับพวกกุ้งพวกลูกกุ้งลูกปลานะ หรือสัตว์น้ำตัวเล็กๆนะครับมีความคาวนะตัวนี้ก็ ลองใช้เป็นตัวกุ้งดูนะครับหัวเชื้อผมจะมี2ตัวนะเขียวน้ำเมฆกับ ตัว ใหม่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองมา test กับหมายธรรมชาติดูนะ ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับนะก็เดี๋ยวถ้าทำ test เสร็จอะไรเดี๋ยว จะเอา ลงมาให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้กันดูนะครับนะตัวนี้หน้าหนาวครับเร่งกินหน่อยนะครับเพิ่มความคาวนะตัวนี้เป็นหัวเชื้อกลิ่นคาวนะเป็นหัวเชื้อน้ำนะ เราผสมกับตัวไฮเกรดได้เลยนะครับกระตุ้นการกินนะครับช่วงหน้าหนาวนะให้ปลานะครับหน้าหนาวในปลาจะไม่ค่อย active ในการกินเท่าไหร่นะ ก็เพิ่มหัวเชื้อเข้าไปหน่อยนึง ผสมเข้ากับตัวไฮเกรดไปเลยนะครับ ตัวนี้จะตีเป็นผงนะครับใช้เป็นตัวเหยื่อหลักในการอ่อยนะ กะปริมาณน้ำเอาแล้วก็คนนะอย่านวดนะถ้านวดแล้วมันเหนียวติดกันนะครับจะเป็นเหยื่อ หลักในการอ่อยไม่ได้นะ ตีให้เป็นผงครับ นะประมาณแบบนี้นะลองกำดูปุ๊บ ถ้าบีบ บี้แล้วแตกตัวเป็นลักษณะเป็นผงแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะ ประมาณแบบนี้ครับเหยื่อหลักในการอ่อยนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาทำตัวปิดเกมนะครับ ตัวปิดเกมวันนี้ก็เป็น ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ กับขนมปังนะครับ2ตัวนะ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆตัวนี้ก็ผสมน้ำใช้ได้เลยอัตราส่วน1:1นะ1ถุง200 กรัมผสมได้ประมาณ3ครั้งนะครับ3ครั้งนะ ก็ ผสมเรื่อยๆนะครับอย่าผสมทีเดียวหมดนะ <coughs> เทชิ้นเกี่ยว แล้วก็ผมจะใช้หัวเชื้อเร่งกินนะครับผสมกับน้ำที่บ่อนะ แล้วก็เอามาเข้ากับตัว ชิ้นเกี่ยวนะครับเพื่อ กระตุ้นการกินนะครับใส่ทั้งไฮเกรดใส่ทั้งตัวชิ้นเกี่ยวเลยนะ บีบน้ำเข้าไปนะครับอัตราส่วน1:1ครับเหยื่อ1น้ำ1นะ นำน้ำผสมกับหัวเชื้อก่อนเสร็จปุ๊บก็เอามาเข้ากับ ตัว ชิ้นเกี่ยว ตัวนี้ ได้ คนนะครับตัวเหยื่อก็จะดูดน้ำนะครับเพื่อ สร้างใยนะสร้างใยนะตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับเป็น กลูเตนนะครับผสมกับหัวเชื้อนะครับนะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับกลูเตนที่ผมใช้เป็นเกรดของคนกินนะครับนะ ที่เขาใช้ทำขนมปังนะกลูเตนตัวนี้นะครับ เหนียวๆแบบนี้ฮะจะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้หรือปั้นเม็ดก็ได้นะ อ่ะ ประมาณแบบนี้ครับใส่ไปเลย เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับนะรอเหยื่อมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ใกล้เช้าแล้วนะ ใกล้เช้านะครับ นะ ชิ้นเกี่ยวอีกตัวก็ขนมปังนะครับผมใช้เป็นฟาร์มเฮาส์ฮอกไกโดนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้มีความเหนียวและมีความหอมนะครับ ก็ ใช้คู่กับ ตัว เขียวเหนือเมฆนะ เพราะว่าหมายนี้มีทั้งปลาเข็ด และปลาหนังนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ดีนะ ทำการฉีดหัวเชื้อเข้ากับขนมปังไปเลยนะครับ ทีเดียวนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการ ฉีดเหยื่อนะครับนะเวลาเราตกนะ ผมจะฉีดเข้าไปกับขนมปังไปเลย นะครับสองข้างนะ ฉีดแล้วก็ลูบๆเลยนะ ให้มันมีความหอมอยู่ติดกับตัวขนมปังไปเลยนะ มา ลุยกัน นี้ตกสองตะขอครับสองตะขอ ลุยกันเลยลุยกันเลย ไอ้อะไรเนี่ยมาติดอะไรตรงไหน มาลุยกันเลยครับเพื่อนๆสองตะขอนะ ก็ ชิ่งสั้นหนึ่งยาวหนึ่งนะครับนะก็จะใส่ตัว ชิ้นเกี่ยวขนมปังไว้ตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าเราตกเป็นลักษณะไม้ตายอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยว ก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานเอานะครับถ้าปลามันไม่กินก็เดี๋ยว ปรับเปลี่ยนเอานะ ลองเป็นไม้ตายดูก่อนครับหมายนี้ผมไม่เคยมานะ เราลองตกไม้ตายดูก่อนนะเพราะว่าหมายธรรมชาติเนี่ย ปลาส่วนใหญ่มักจะเก็บเศษพื้นนะครับ การตกไม้ตายก็เพิ่มโอกาสในการ หาตัวปลาอาจจะดีนะแต่ถ้ามันไม่กินเราก็ปรับเปลี่ยนนะ สองตะขอครับ ลุยกัน
การตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ ก็ต้องอ่อยเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะเพื่อให้ปลามันเข้าเหยื่อนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงบรรยากาศหมายธรรมชาติก็งดงามเสมอนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะอ่อยมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอาการนะเพื่อนๆนะก็หมายธรรมชาตินะลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆ
แต้มแรกมาแล้วครับตะเพียนครับตะเพียนครับ <laughs> แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับมา อุ้ย ปลาทุ่งกลางตัวมาเพ่มาเฮ้ย ครับแตกหนึ่งครับเพื่อนๆครับแตกหนึ่งครับตะเพียนรับแขกมาอีกแล้ว แต้มแรก
หลังจากที่ได้ปลาแต้มแรกนะครับเพื่อนๆนะ สถานการณ์ก็เงียบทั้งบ่อเลยนะครับปลาเล็กก็ไม่ตอดปลาใหญ่ก็อยู่ไหนไม่รู้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะเพื่อนๆนะก็เปลี่ยนเหยื่อเรื่อยๆก็แล้วกันนะ
โ
แต่ตัวนี้นะเพื่อนๆนะผมจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับไม่ได้ตั้งใจวัดนะแต่ดันติดปลาเฉยเลยนะ
จีนครับ
มาแบบงงๆครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะมาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรนะ
จีนครับจีนครับ ไอ้เล่งครับไอ้เล่ง
ปลาตัวนี้ไม่เข้าปากนะเพื่อนๆนะเกี่ยวคางมานะครับมาแบบงงๆเลยนะครับอยู่ดีๆก็แตกเฉยนะครับปลาใหญ่นะ
ไอ้เล่งครับไอ้เล่งครับ มาแล้ว ปลาใหญ่ขึ้นได้เป็นร้อยปลาน้อยขึ้นได้เป็นพันปลาน้อยไปทั้งช่างหลวงบด โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพิ่ง เขากัน มาแล้วครับเพื่อนๆครับถึงแล้วครับหนองบัวนะครับหนองบัวบ้านอย่างเหรอ เอานะครับมาถึงแล้วครับหนองบัวบ้านเด่นครับนะปลา เล่งนะครับตัวนี้เป็นเล่งนะปลาจีนนะเป็นเล่งนะครับเนี่ยแตกแล้วจ้า
สถานการณ์ตอนนี้นะเพื่อนๆนะลมครับเพื่อนๆลมนะเหมือนลมทะเลเลยนะครับดูทุ่นยากมากๆนะแต่ก็ทุ่นมีอาการอยู่นะครับลุ้นกันนะครับว่าจะตามล่าปลาลาบได้หรือเปล่านะเพื่อนๆวันนี้นะโดนแล้วครับเพื่อนๆตัวนี้เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรนะเพื่อนๆนะ
โอ้ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
กินแรงมากๆนะครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับอะไรเอ่ย โอ้ปลาเพครับปลาเพได้ลาบแล้วครับปลาเพียครับ ยังไม่ได้เข้าสวิงครับจะลาบแล้วครับโอ้เต็มปากแล้วครับปลาเพครับปลาเพปลาว่าจี้อะไร เอาได้กาไม่มีปัญหา โอ้ปลาเพครับปลาเพครับมันกินแรงหน่อยนะครับ โอ้ ฮ่า ฮิ แตกแล้วครับปลาเพี้ยนะครับหรือปลากระดำนะเพื่อนๆนะ เต็มปากครับเห็นไหมฮะเต็มปากครับนะ วันนี้ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆทำงานครับแต่ขอสั้นนะตอนนี้ ปลาเพครับปลาเพ อย่า อย่าเพื่อนๆครับราบครับตรงนี้ครับปลาเพี้ยครับปลากระดำครับสวยงาม
วันนี้นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆนะตั้งใจมาตามล่าปลาตัวนี้แหละนะครับปลาเพี้ยนะหรือว่าปลากระดำนะครับลาบขมๆอร่อยมากๆครับเพื่อนๆครับสุดยอดครับ
เนี่ย เสีย
ปั้นเม็ด
วันนี้สำเร็จจนได้
นิ่ม ครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับหมดเวลาความสนุกของเรานะครับ พอดีภาคบ่ายผมมีภารกิจนะครับก็ พรุ่งนี้มีแข่งแมตช์ 50,000 ด้วยนะจะกลับไป ขึ้นชุดสายหน้าแล้วก็เตรียมเหยื่อนะครับในการแข่งขันวันพรุ่งนี้แมตช์ 50,000 นะครับที่จังหวัดพะเยานะครับก็ผลงานวันนี้ได้ปลาอยู่3แต้มนะครับตั้งแต่เช้านะครึ่งเช้านะก็จะได้เป็นปลาตะเพียน1ตัวนะครับปลาเล่งนะปลาเล่งเป็นปลาจีนนะครับปลาเล่งนะ1ตัวแล้วก็เป็นปลาเพี้ยนะครับหรือว่าปลากระดำนะ1แต้มนะครับผลงานนะ3แต้มพอได้มันนะครับเพื่อนๆนะนี่ปลาเล่งครับนี่ปลาเพี้ยครับตัวนี้ลาบอร่อยนะลาบเหนืออร่อยมากๆนะครับก็หมายนี้ ยังมีปลาอีกเยอะนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่งหมายนี้ก็เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ100 บาทนะต่อ1ท่านนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะปักพิกัดหมุดไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้เวลาความสนุกของเราหมดเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับพรุ่งนี้ไปเจอกันที่แมตช์ 50,000 จังหวัดพะเยานะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปในแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ